โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena หรือว่า Global Server เหมือนเดิมนั่นเองสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนตัวของวิธีผ่าน dungeon โกเลมไฟด่านที่ เจ็ด นั่นเอง ซึ่งต้องขอบอกนะครับว่ามันสามารถเอาไปปรับใช้กับโกเลมน้ำแข็งได้อ่าต้องบอกเลยนะครับนะเผื่อใครดูแล้วแบบเฮ้ยมันใช้ได้แค่โกเลมตัวนี้หรือเปล่ามันสามารถเปลี่ยนทีมในการใช้กับโกเลมน้ำแข็งได้เหมือนกันแล้วก็เทคนิคนี้เนี่ยอาจจะต้องการพลังนิดนึงเพราะว่าด่านเจ็ดมันโอ้พลังเวอร์วังอลังการขนาดเรียกได้ว่าราชาแบบ จักรพรรดิเวทมนต์ของแบบว่าไอตัวเซิร์ฟไทยเนี่ยยังไม่ไหวเลยใช่ไหมครับเออนะก็เรียกได้ว่ามันต้องจัดทีมยังไงใช้ตัวละครอะไรเซต skill เซตอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นช่องจาก YouTube ฝรั่งมาเดิมคุณคุกกี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของคลิปวิดีโอเนี่ยไว้ให้เพื่อนๆไปดูด้วยแล้วกันเนาะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครนะครับหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจและ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะว่าร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปีแล้วก็ร้านของเขานะครับรับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหากลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อ่ะต้องบอกก่อนนะครับว่าด่านที่เจ็ดเนี่ยของแทบจะทุกบอสเลยเนี่ยพลังประมาณ สองแสนสามหมื่น ประมาณนั้นนะแล้วโดยปกติเนี่ยคนธรรมดามึงไม่มีปัญญาผ่านแน่นอนครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเป็นระดับสุลต่านซึ่งอันนี้คือทีมที่คุณกุ๊กกี้เขาใช้สังเกต phase แรกเนี่ยมันจะเป็น phase ของสีฟ้าใช่ไหมสายแท้งสีฟ้าเขาจะใช้ตัว damage เป็นตัวไลอาสีเขียวในการแก้ทางแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเซตนี้ครับเป็นเซตที่ตีบอสแรงที่สุดในเกมแล้วอ่าประมาณนั้นนะแล้วก็เซตที่สองเนี่ยเป็นสายโจมตีสีแดงใช่ไหมเขาจะใช้ตัว damage หลักเนี่ยคือตัวของยามิฟ้าอ่าแล้วก็เอาตัวละคร buff นะทั้งสองตัวเลยสามตัวเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือตัวของแบบว่าอ่าวิลเลียมเนี่ยเอามา buff พลังโจมตีกายภาพ buff ความเร็วก็ก็ buff counter attack อ่าแล้วก็ตัวของไอตัวลาเดสเนี่ยเอามา buff โล่ buff การสถานะอะไรประมาณนั้นแล้วก็ตัวละครของน้องอ่ามิโมซาร่าง เอส เอส อาร์ เนี่ยเป็นตัวละครเพิ่ม buff เกราะ heal เลือดหมู่แล้วก็ชุบชีวิตเพื่อนได้สังเกตค่าพลังของเขาเนี่ยนะประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ทีมที่สองเนี่ย สองแสน ประมาณนี้อันนี้คือทีมของเขาซึ่งค่าพลังเนี่ย ไม่ได้เยอะเวอร์วังอลังการเหมือนกับแบบว่า อ่าของของไทยนี่คือพลังเยอะนะคือผมว่าเซิร์ฟไทยนี่พลังเยอะมากนะประมาณ สองแสนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอาจจะไม่ผ่านเพราะว่าการจัดทีมการจัดอะไรด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก็คือหลักๆเนี่ย ทีมนี้เอามา buff ตัวไลอาอย่างเดียว อ่าตัวละครของอ่าฟินลันเนี่ยนะครับเขาสามารถ buff พลังโจมตี buff พลังโจมตีสูงสุด buff อัตรา critical buff ความเร็วได้ประมาณนี้ใช่ไหมยิ่งมี buff เยอะเนี่ยไลอาเพื่อนๆก็คงจะรู้เนาะว่า skill ultimate ของเขาเนี่ยถ้ามี สอง buff จะโจมตี สอง ครั้งก็คือครั้งแรก damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครั้งที่สอง damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆหนึ่ง buff damage บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็ตัวของน้องแซลลี่เนี่ยสามารถ buff ในส่วนตัวของพลังเวท แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ buff อัตราคีอ่า buff พลังโจมตีพลังโจมตีเวทได้ใช่ไหมของ ulti แล้วก็ buff อัตรา cri damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้นะแล้วก็ตัวละครของอ่าไอตัว
It doesn't
ไอ อะไรนะอ่าชาลอตนะครับนะชาลอตเนี่ย skill ภาษาเนี่ยทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นตัวละครที่ทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage เพิ่มขึ้นแรงที่สุดในเกมคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ skill ประสานของเขาแถมยังลดเกราะได้นะครับนะลด damage ของอีกฝ่ายได้ด้วยอ่าประมาณนั้นเพราะฉะนั้นทีมเนี้ยเป็นทีมที่เขาใช้ลงหอคอยชั้น แปดสิบห้า ชั้น เก้าสิบห้า นะเป็นเซตที่ฟันทีเดียวดอกละประมาณล้านเจ็ดสองล้านประมาณนี้อ่าคือเซตนี้เลยนะแล้วก็เซตนี้อย่างที่บอกครับก็คือเอามายื้อแล้วก็เอามาสร้างเกราะแล้วก็เอามา counter attack ให้ตัวยามิฟันธรรมดาอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าหลักๆเนี่ยเขาจัดทีมอะไรประมาณไหนอันนี้คือเป็นการใช้ skill ประสานนะของทีมสองนะครับก็คือเป็นตัวของยามิเอามาคู่กับตัวของอ่ามิโมซานะครับแล้วก็ไอตัวลาเดสเอามาคู่กับตัวของอ่าวิลเลียมนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้คือตี้ อันนี้คือตี้ที่สองนะครับตี้ที่สองเนี่ย
Kind of need these people.
เอ่อแป๊บหนึ่ง นะ
And as I said, S R Noel might have talk about that. Uh, that for part seven, you will have right now. These are the teams we have
เอ่อ อ่ะอันนี้คือตี้ที่สองนะแป๊บหนึ่งนะอันนี้คือตี้แรกใช่ไหมเดี๋ยว แป๊บ
kind of needed. But when season two Charmy comes out,
เอ่อแป๊บหนึ่งนะครับ
that. But as of right now, these are the teams
อ่ะอันนี้คือตี้สองสังเกตครับเขาใช้ตัวของไลอาเนี่ย skill ประสานกับตัวของอ่าไอตัวฟินลันเนาะแล้วก็ตัวของน้องอ่าแซลลี่เอามาคู่กับตัวของชาลอตประมาณนี้นะครับก็คือเป็น skill ประสานเนี่ยจัด skill ตามนี้ได้นะครับประมาณนี้แล้วก็เซต item เนี่ยนะเซต item เนี่ยก็จัดประมาณนี้เดี๋ยวผมทิ้งเซต item ไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเผื่อเพื่อนๆอยากมาไล่ดูคือมันมีเซต item ของทุกตัวละครเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูการจัดทีมแล้วก็การต่อสู้แล้วกันว่าเป็นประมาณไหนนะครับอันนี้คือตอนเข้ามาในเกมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูแล้วกันว่า เขา
So what I mean by that
จัด skill ประมาณ ไหนบ้างเริ่มต้นเนี่ยใช้ฟินลันเปิด
is right here,
ulti เพื่อ
opponent,
ความเร็วนะครับ
uh, that is not the attack you want.
เพิ่มความเร็วนะ
You want an attack that gives that applies incapacitate and make sure that Fenrir does not die.
อ่าฟินลันเปิด ulti เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้
If he doesn't die, then you're safe. So we're gonna
อ๋อแสดงว่าเริ่มใหม่เลยก็คือตราบใดที่
I get
ตัวของ
And you also want to make sure that Raya is with Charlotte because of the
แบบตอนเรา buff แล้วมันไม่แบบว่าอันนี้ใช่ไหม
combo. You want to make
เหมือนกับ buff แล้ว
sure
แบบ
now it's an easy
อ่าโอเคอันนี้เรา
swap.
buff แล้วนะครับ
So prerequisites.
อ่ะพอ buff แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะโดน damage ทีเกือบตายแน่นอนนะครับแล้วก็โดนได้รับ damage แรงขึ้นด้วยประมาณนี้นะโดนได้รับ damage แรงขึ้นแล้วก็เอาตัวชาลอตเนี่ย
And now it's an easy swap.
buff skill สอง
Okay, so I'm pretty sure he has double
เข้าไปก็คือเป็น skill ลดเกราะแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายติดสถานะตัวของแบบติดตาประทับด้วยประมาณนั้นนะครับ
skill two,
แล้วก็แซล ลี่ ultimate นะ
which means that he will be getting the mark.
ครับก็คือ เพิ่ม cri damage นะ ครับแล้วก็เพิ่ม
Teammates guarantee this
damage กายภาพแล้วก็ damage เวทแล้วก็ตัวของไลอาเนี่ย
at L R rarity. So is
skill สองนะครับก็คือยังไม่ใช้ ulti นะ
going to be
อ่าแล้วก็ตัวของแบบว่าฟินลันเนี่ย buff skill สองให้ทีมประมาณนั้น
going to be applying an extra
ยิ่งอย่างที่บอกครับยิ่งไลอาเนี่ยมัน
So Uh, Raya got the increased
buff เยอะมันก็ยิ่ง damage แรง
He's also getting increased damage dealt,
อ่า แล้วคราวนี้เป็นตัวของชา ร์ลอตชาร์ลอตเนี่ย
which is very good.
skill ประสาน ครับอ่าก็คือ
Make sure that the party isn't
skill ประสานรอบสองนะไม่ใช้ใช้รอบแรก รอบสองเพราะว่า skill ประสานของชาร์ลอตจะอยู่ได้แค่หนึ่ง turn เท่านั้น
Raya, because you'll see he'll do like decent damage, right?
นะครับ ประมาณนี้ อ่าแล้วก็โจมตีพร้อมไลอาแล้วก็แซลลี่เนี่ย buff อัตรา cri แล้วก็เวทให้ตัวของ ไลอาแล้วก็
Uh, so
cooldown skill แล้วก็ไลอาเนี่ย
just ult,
skill ultimate โป้งเดียวแตก
now the hardest part.
โป้งเดียวแตกครับ เพราะฉะนั้นรอบแรกอย่าเพิ่งใช้ skill ultimate ของไลอาเราต้องวนมารอบ สอง แล้วก็ buff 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 ให้ครบทั้งหมด แล้วค่อยโป้งเดียวคือหายไอ้เหี้ยหายไปเลย damage เท่าไหร่วะ
Just gonna ult, and that's G G. Now the hardest part,
โป้งอู่ห้าแสนหก ครับ
the hardest part is
บอสเละไปเลย อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือด่านสองแล้ว อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูด่านสองนะ
man, it's rough.
อ่าด่านสองเริ่มต้นมาเนี่ย ผมว่าน่าจะโดนกระทืบก่อนนะ อ่าว่าแล้วนะครับ
So
เกือบตาย เกือบตายทั้งทีมครับ
thank God no Uh, we're
แล้วก็ตัวของอ่าวิลเลียมเนี่ย buff skill สองให้ยามิ อ่า แล้วก็มีการ์ด skill มันจะ heal ด้วย แล้วก็ โอ้ ตัวของแบบว่าไอตัวลาเดสเนี่ย skill สองนะ skill สองใส่ศัตรูไม่ไม่ buff นะ ใช้ skill สองใส่ศัตรูเลย skill สองเนี่ยจะเป็นการ buff เกราะขึ้นมา ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนั้นนะ
It's gonna reapply, but you wanna try and make sure it's on different
อ่าเกือบตาย
apply different.
ติดไฟเผาครับ
So
แล้วก็ยั่วยุด้วยอ่าแล้วก็ยามิ ultimate สับเลย
thank God.
แล้วก็น้องมิโมซ่า buff skill สองก็คือ heal เลือด แล้วก็อ่ามันจะล้าง debuff ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ยามิฟัน skill สองเข้าไป
Apply the damage reduction so
แล้วก็ตัวของวิลเลียมใช้ skill ultimate ก็คือทำให้พันธมิตรที่พลังโจมตีเยอะสุดของเราเนี่ย ได้รับ counter attack แล้วก็ทำให้ตัวละครทีมเราได้รับ damage น้อยลงด้วยนะครับทั้งทีมนะ แล้วก็ตัวของลาเดสเนี่ย skill ultimate สร้างโล่ครับ ประมาณนั้น
Radis might die.
อ่า buff เกราะขึ้นมาเกือบเต็มหลอดเลยครับ แล้วก็มิโมซ่าเนี่ย heal ตีธรรมดา อ่ายังไม่ใช้ ulti นะ แสดงว่ารอชุบ โอ้โห และคือไอ้เหี้ยคือเกาะลาเดเกาะลาเดสแม่งอย่างถึกครับ ตีบอสตีไม่เข้าเลย
And now we have our ult
อ่าแล้วก็ยามิ ultimate อีกทีตั้มครับ ประมาณนั้น
a lot easier
อ่า แล้วก็ตัวของวิลเลียม buff ให้ตัวของยามิอีกรอบนึงบวกความเร็วบวก attack นะครับ ประมาณนี้แล้วก็โอ้โหลาเดสลาเดสอย่างที่บอกต้อง buff ครั้งที่สองนะไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ อ่าแล้วก็ buff เกราะให้พันธมิตรเราอีกรอบนึงนะ
Any of them, but
skill สองเนี่ยเป็นการ buff เกราะนะครับ buff เกราะร้อยร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะอ่าโจมตีอีกฝ่ายแล้วก็ buff เกราะให้ทีมเรา แล้วก็ cooldown skill เร็วขึ้นด้วยประมาณนั้นนะครับ
coming up.
แล้วก็อ่ามิโมซ่า skill สองครับ heal buff เข้ามาแล้วก็เพิ่มแบบว่าล้าง debuff ด้วย โอเค แล้วก็วิลเลียมตีเหมือนเดิม แล้วก็
This get our
เอ่อถ้าเป็นผมผมจะเอาตัวของยามิตีธรรมดานะ เพราะว่าตีธรรมดามันแรงกว่าอันอ่า skill สองนะ น่าจะจบเกมเร็วกว่า แล้วก็ยามิตีธรรมดาเข้าไปปั้งเข้าไป ultimate ultimate
How, where's
ultimate เข้าไปครับ คือตราบใดที่เรายืนไหวมันก็ไหวเว้ย อันนี้น่าจะ buff ให้ยามิเหมือนเดิมนะคิดว่า
No, there's no debuffers.
I have no idea where that uh,
อ่า buff ให้
speed went
ตัวอะไรน่าจะ ยามิแหละตัวเดียวนะครับเป็นการ
but I got
buff
All right, that's interesting.
พลัง โจมตี
But now one lady cleared it.
นะแล้วก็ buff ตัวของ แบบว่าความเร็วด้วยแล้วก็ไอตัวของอ่า
That's spicy. Spicy. We're just gonna
damage ด้วยนะครับแล้วก็ มิโมซ่าตีธรรมดาแล้วก็ยามิตีธรรมดา ครับประมาณ
because they all have counts up right now.
นั้นอ่ายามิตีธรรมดา
So there's no point.
แล้วก็อีกฝ่ายโจมตี buff เข้ามา
But now there's gonna be a point
อ่าแล้ว ก็ตัวนี้ลาเดสตีธรรมดาอีก
because uh,
ติดพิษนะแล้วก็
Ambassador is about to So,
วิลเลียมตีธรรมดานะฮะแล้ว ก็โดน damage ไปตุยไหมโอ้โหยามิตาย
oh, that might be bad. Bad.
ครับ
Not really though.
แล้วก็ชุบชีวิตอย่างที่บอกคือน้องมิโมซ่าเก็บ
Save.
ulti ไว้ชุบ ยามิอย่างเดียวแล้วก็ยามิเกิดมา
Yes, all
ultimate ต่อประมาณ
Okay, we just need to survive the
นั้น อ่าแสดงว่าเราอย่าไปใช้ ulti
Good damage is gonna be solid.
ก็ตอน แรกเก็บไว้ชุบตัวละครยามิยามิคือเราเล่นเป็น
Solid. Okay,
damage ไงตัวอื่นมันยังเล่นเป็นสาย
we apply
แทงใช่ไหม
because Yami needs it. Okay, Yami didn't
อ่าประมาณนี้แล้วก็
it.
buff เกราะใหม่แล้วก็อ่าตีธรรมดาเนี่ยแรงกว่า
Uses him, like,
นะครับตีธรรมดาไป
but we win. Oh,
สังเกตว่าบอสเนี่ยมันไม่ใช้ skill เพราะว่ามันโดนใบนะเออบอสมันไม่ใช้ skill ทุบพื้นไม่ใช้ skill อะไรเพราะว่าโดนยามิใบไง
loses his counter.
นะครับ กวาดไปเนี่ยสังเกตบอสตีธรรมดาเพราะว่าโดนยามิใบแล้วก็ buff ยามิอ่าบวกเกราะบวกความเร็วบวก
Speed up,
attack ประมาณนั้น
G.
แล้วก็ลาเดสตีแล้วก็ยามิน่าจะตีดอกสุดท้ายก็นะอ่ะ ultimate ใส่ครับปั้มเรียบร้อย
There you go.
อ่าก็คือหลักๆคือจะประมาณนี้นะลองจัดทีมตามได้แล้วกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของคลิปวิดีโอนี้ไว้ให้เพื่อนๆไปดูเองด้วยเลยแล้วกันนะครับเผื่อปรับใช้กับทีมตัวเองนะเผื่อใครอยากผ่านแล้วก็อย่างที่บอกครับโกเลมน้ำแข็งอ่ะบอสตัวสุดท้ายมันจะเป็นธาตุน้ำก็คือย้ายฝั่งนี้อ่าย้ายฝั่งนี้เนี่ยจากสีเขียวเนี่ยมาไว้ฝั่งนี้แทนก็ง่ายๆสลับกันก็คือปกติบอสไฟเนี่ยตรงนี้จะเป็นน้ำแข็งใช่ไหมไอเป็นธาตุน้ำตรงนี้เป็นธาตุไฟใช่ไหมบอสน้ำแข็งเนี่ยตัวบอสใหญ่เนี่ยก็จะเป็นธาตุน้ำก็แค่ย้ายฝั่งนี้มาฝั่งข้างล่างย้ายฝั่งกันแค่นั้นเองนะครับก็น่าจะเล่นเป็นทีมเดียวกันได้เลยก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด
Just want to
subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะสวัสดีครับ